อันนี้ ในการ ไหลเรือไฟนี่เพิ่นว่ามีมาตั้งแต่ บรรพบุรุษแล้วครับตั้งแต่มาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ริมน้ำยามอันนี้
ในเขตอำเภออากาศเขตเมืองอากาศนี้มันเป็นที่ลุ่มน้ำ ในสมัยแต่ก่อนนั้นเขาก็จะนับถือผีน้ำกัน บอกว่าส่งถึงเวลาแล้วให้กลับไปสู่ที่อยู่ของตนเองซะ เพราะว่าถ้าหากว่าปีใดที่เราไม่ส่งผีเงือกไปลูกหลานเราที่อยู่ ในเมืองอากาศนี้จะตกน้ำตายจมน้ำตายอยู่เรื่อยๆจึงมีประเพณีส่งผีเงือกผีงู
สำหรับตัวผมเด้อสำหรับตัวผมนี่ซึ่ง เกิดมาเป็นไทโย้ยเป็นก้อนไทโย้ย ช่วงยังน้อยก็ผู้ใดล้อเลียนว่าเป็นโย้ยก็เกิดความอยากอับอายคือด้อยคือเป็นคนบ้านนอกคนไร้การศึกษาอยู่